สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหนิงอีกแล้วนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้เรียนรู้วัฒนธรรม วันนี้คุณครูหนิงจะมาพูดถึงอาหารประจำชาติอาเซียนนะคะ ไปเลยนะคะเด็กๆ เราพร้อมแล้วนะคะ อาอาหารประจำชาติอาเซียนของประเทศ อาเซียนประเทศแรกคือประเทศไทย อาหารประจำชาติไทยคือต้มยำกุ้ง เด็กๆเคยทานไหมคะ อืมต้มยำกุ้ง เราจะใส่สมุนไพรต่างๆเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมคะ รสชาติก็จะเป็น เปรี้ยวนิดนึง ถ้าเด็กๆกิน ถ้าผู้ใหญ่กินก็จะเผ็ดหน่อยนึง อร่อยใช่ไหมคะ เอ๊เด็กๆรู้จักกุ้งใช่ไหมคะ กุ้งอยู่ที่ไหนคะ อ่า กุ้งอยู่ในน้ำเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ อาหารประจำชาติของประเทศอะไรคะ ประเทศกัมพูชา อาหารประจำชาติของประเทศกัมพูชาก็คือ อามก ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายห่อหมกของของไทยเรานะคะ เป็นอาหารที่ทำจากปลา น้ำพริก เครื่องแกงและกะทิ นะคะ เป็นอาหารประจำชาติของประเทศกัมพูชา ต่อไปเป็นอาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซีย อาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซียก็คือนาซิ เลอมัก เป็นข้าวผัดกับกะทิและก็สมุนไพรนะคะ นี่ ต่อไปอาหารประจำชาติของประเทศบรูไน อาหารประจำชาติของประเทศบรูไนดารุสลามก็คือ อัมบูยัต จะมีลักษณะคล้ายๆข้าวต้มหรือโจ๊ก มีส่วนผสมของแป้งสาคูเป็นหลักนะคะอ่าต่อไปอาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย อาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียก็คือกาโดกาโด นะคะคล้ายสลัดแขกนะคะอ่าต่อไปเป็นอาหารประจำชาติของประเทศลาว อาหารประจำชาติของประเทศลาวคือซุปไก่ นะคะ ต่อไปอาหารประจำชาติของประเทศเวียดนาม อาหารประจำชาติของประเทศเวียดนามก็คือปอเปี๊ยะเวียดนามหรือเฝอเวียดนามก็ได้นะคะ บางคนเขาก็รู้จักปอเปี๊ยะเวียดนาม เด็กๆเคยทานไหมคะปอเปี๊ยะเวียดนาม อ่ามีประโยชน์นะคะ เพราะมีแต่ผักแล้วก็สมุนไพรต่างๆนะคะ หรือเฝอเวียดนาม เฝอเวียดนามก็จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวอร่อยเหมือนกัน ใครเคยทานไหมคะ เก่งมากค่ะลูกอ่ะต่อไป เป็น อาหารประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ อาหารประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ก็คือลักซา นี่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหมคะ มีไข่ด้วยใช่ไหมลูก อ่า ต่อไปเป็นอาหารประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ นี่ดูสิคะคืออะไรคะ อาโดโบ อืม น่ากินไหมคะ อืม ต่อไป อาหารประจำชาติของประเทศพม่าหรือเมียนมานะคะ อาหารประจำชาติของประเทศพม่าก็คือโมฮิงยา คล้ายๆขนมจีนเลย คือขนมน้ำจีนที่ทำจากปลาไม่มีกะทิ จะเรียกว่าน้ำยาป่าก็ได้ เห็นไหมคะ ต่อไป จบแล้ว เด็กๆมาลองทบทวนท้ายบทเรียนกันนะคะ ว่าเมื่อกี้เด็กๆเห็นแล้วว่าอาหารประจำชาติของแต่ละประเทศมีอะไรบ้างนะคะอ่ะคุณครูจะให้เด็กๆดูว่าอาหารประจำชาติของประเทศสิงคโปร์คืออะไรคะ รูปที่หนึ่ง นี่ใช่ไหมคะ ใช่อาหารประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ไหม รูปที่สอง รูปที่สามเด็กๆคิดว่าอาหารประจำชาติของประเทศสิงคโปร์คือรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองหรือรูปที่สามคะลูก เฉลยค่ะ แหม ใครตอบรูปที่สองเก่งมากค่ะลูกตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ เรามาดูสิคะว่า เด็กๆลองเลือกรูปภาพอาหารประจำชาติของประเทศไทยนะคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สองหรือรูปที่สามคะเด็กๆ อ่า เก่งมาก ใครเลือกรูปนี้มั้งคะ ใครเลือกรูปที่สองคะ รูปที่สองคือรูปที่ถูกต้อง ใครเลือกรูปที่สองตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูหนิง คุณครูรุ่น คุณครูเกต สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย